Chị chơi sao phải chơi chị không là kia kia đi nè, chơi sao phải chơi mà kia nè, chơi mà kia chơi sao lo nhau mình phải khó cho nên chỉ muốn muốn thỉnh nhẹ muốn muốn lo liền, phải chơi chơi là hả, thì phải chơi nhau là chỉ yêu thiên lấy là nhau nhiều tiền như tiền lấy chi à, sao phải mà sợ thôi, giờ phải chơi à, phải chơi tới à, không phải không được nhiều

tôi có trong luôn nè sẽ sẽ tôi có trong luôn á ắt bỏ ắt lâu nè Hãy subscribe cho kênh tụt tôi tao lâu lâu nó tao mắc quá rồi chỉ tao chua bạc kia chua chín đói lâu mà nó mắc cái chạy nữa

rất nó sợ khi chạy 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 thì chạy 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 chạy

เฮงเราเอาบอน่มีว้าวเอาบอนี่นะผู้หญิงผู้หญิงลูกหญิงผู้หญิงไมด้เอาตนี้ผู้หญิงมันก็มีของผู้หญิงบ่ตันสุดเลยตันั้นหาสิบห้บตัวนี้เลยตัวนี้บุพเพตัวน้อยน้อยตัน้อยสามสิบาทเอาตัวนี้บ่ตัวนี้ก็เอสามสิบตัวนี้เอสชุดทั้งสามสิบห พี่หญิงก็ใส่ตรงนั้นพี่หญิงก็ใส่กันนุ่งได้เนาเลยถือดเอจากอันนี้อันนี้นะเป็นแบบกระปงพี่หญิงน้อยๆอันนี้ก็นุ่งได้หมดอันนี้นะพี่หญิงผู้น้อยเกิดเมื่อสาวไปวันหมดเดือนหนึ่งอ่ะเออเอาอันนี้ก็ได้นี่อันนี้ก็น้อยๆนี่ก็นุ่งได้หมดอันนี้ราคาสี่สิบหก ุกน oh! <laughs> ี <c oughs> ่เนาะโอ้ยก็งามก็อย่างนี้น่ะเขามากดีแต่ผู้หญิงมาซื้อน่ะผู้หญิงมาซื้อเขาก็เอาตัวนี้ดีดีเลยนี่เราเอาตัวนี้ต่ว่ายามนี้ยามหน่อยอยากได้ตัวอุ่นได้นึ่งเลยตัวนี้ตัวอุ่นนี่ห้าสิบกอ้ยเงินห้าสิบเก้าวันนี้ผลานก็ได้ตัวยงามเนี่ยงามตัวนี้นะงามๆเลยตัวนี้เมื่อกี้ขี้เหรอมันมีเยอะอย่านี้

ตัวน anyway, yeah, so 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 ี้ห้าสตัวนงามตัวนี้นะมีชองพร้อมตัวนี้หมวกบนเมียอย่าได้ตัวนี้หมวกพร้อมหนีตใหญ่ตยนี่บนเตัี้วกอลายมีตนัอย่างนี้หวกื่อห้ามจนจังมีเนาะทานนเาเคยซื้อตัวเป็นสดนี้มีมวดนะยนี้ยำหนาวนะยำนี้ยำนี้แล้ว จ็ดสิบพันีมีแม่เรอม่ตัวนั้นก็เเลยเจ็ดสบพันเียอาให้มันครบมันแลเพราะว่านม่ยำเนานั่นแม่ตัวนี้ก็อุ่นแล้วมีจะหมวกของเครเสื้อเองกันได้เอาฮะเอาตัวนี้ละมีได้ซื้อละก็ Cháu rong gì cho no hôm qua cháu rong câu cho nó dễ dàng rồi tôi nghĩ sụp tay anh em sụp tay anh em sụp tay anh sụp thật anh em sụp tay anh em Tụi này anh sụp tay anh em sụp sụp แบบในนี้จะงามเลยแบบกระปปองน่ะอืมตัวนี้ละนุ่งอุ่นนี่แหละเอาตัวนุ่งอุ่นนี่ไปขอกะโบจี้แต่แนวนี้นี่เอาไปย้ำเผื่อๆก็ดีเจ๊าะงามไปเนาะเอาตัวเหอะไปก็ก็ดีเจ๊าะไปลึกงามนี่ไปแับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันมันหุ่นย่างแล้วจังนุ่งมันจังงามบ่บ่ได้บ่ได้เขา ือนหนสองเดือนนี่เขาก็นุ่งื่ออุ้มเน่เรียมาจะนอนเจียจนยาุ่งเน่ขยาแล้วตัวนี้นุ่งบ่ดเลยมันมันน้อยเลยมันน้อยนี่ส่งื้อเจก็งดหนาววันนทีูมาอยาเร่อเาตัี่เจ๊เตเงินใส่ตาหยกเจรูปเชเรมสติอย่าง้

สี่คือเดียวไหมตอนนี้คือเดียวสี่คือเดียวเด้ได้สี่ตั้งกันนั่นนึงหนึงแม่แม่เขาวจีดีเจอนาแค่ได้ยางนี่ยางหนาวขึ้นมาแล้วอยากได้ตัวนู้นตัวหนาวมันก็มีเนาะมันเอาเชื้อตัวนั้นซ้อนเส้อตัวนี้ก็ได้นี่สมมุติว่ามันนุ่งตัวนี้เฮ้อแล้วมันนุ่งเส้นแขนยาวซ้อนเส้นเฮ้องามตัวนี้นะตัวนี้นี่เฮ่งามก็แม่เขาก็จิ้มมากเลยกินเกี๊ยงนี่กันนุ่งอันนี้อยลยจะนอนให้จะนอนไร นุ่งอ,อันนี้เธอเราไปได้ซื้อกินย่างแล้วสี่เลือกไปได้ใช่เลยห้าสิบพันห้าสิบเอ็นสี่ลาตีเอออันนี้เขาเอินกระโปรงลาตีโอ้ยคุณิงนี่เขามักเหมือนนั่นเนี่ยงคุณญิงนี่เขามักเหมือนชัดผเมื่อกี้ชุดเมื่อกี้เสร็แล้วชุดเสร็จแล้วชุดนี้ก็ได้

mến sài mến sài bát trôi ông này hảo? mọi người chắc chắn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 tôi chắn chắn cho tôi, ở trong văn А м очень много лет отжи мы начинаем сейчас как мы себя чувствовать рынком